สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ รายการที่จะชวนมาพูดคุยกันเอ่อเพื่อสำรวจโลกของตัวอักษร แล้วก็เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในนั้นครับ เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีวันตายเลยเนี่ย มันจะดีแค่ไหน เรื่องความเป็นอมตะเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนความฝันของมนุษย์เรามาโอ้โหตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่น้ำอมฤตในตำนาน จนมาถึงทุกวันนี้ที่เราก็พยายามใช้เทคโนโลยีล้ำๆเพื่อยืดชีวิตออกไปให้ได้นานที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านวรรณกรรมที่ต้องบอกว่าทั้งทรงพลังแล้วก็ตั้งคำถามได้น่าขนลุกมาก นั่นก็คือนวนิยายรางวัลซีไรต์ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องอมตะของคุณวิมลไทรนิ่มนวลครับสำหรับการพูดคุยครั้งนี้นะครับ เรามีทั้งบทวิเคราะห์เชิงวิชาการ บทวิจารณ์แล้วก็ตัวเรื่องย่อมาคุยกัน เพื่อจะลองคลี่คลายดูว่า แก่นของเรื่องที่เขียนไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย มันกำลังถามอะไรเรากันแน่เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ และก็ความเป็นอมตะ
ใช่เลยค่ะ ความน่าทึ่งของอมตะคือ คือวิสัยทัศน์ของผู้เขียนเลยนะคะ คือต้องนึกภาพว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย เรื่องการโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ยยังเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก มันเหมือนพล็อตในหนังไซไฟมากกว่า แต่ว่าผู้เขียนสามารถจินตนาการไปถึงปัญหาทางจริยธรรมที่มันซับซ้อนมากๆ ที่จะตามมาได้ แล้วก็เอามาขมวดเป็นปมขัดแย้งหลักของเรื่องที่ชัดเจนมากๆเลย ก็คือการจับเอาสองขั้วความคิดมาชนกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย ระหว่างวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในสิ่งที่จับต้องได้ กับศาสนาที่พูดถึงเรื่องนามธรรมอย่างจิตวิญญาณ ซึ่งการปะทะกันครั้งนี้มันสะท้อนผ่านตัวละครได้แบบ อือหือ ถึงพริกถึงขิงจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักตัวละครเอกของเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ คนแรกที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด ก็คือพรหมินทร์เขาเป็นมหาเศรษฐีที่คือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งเดียวที่เขากลัวที่สุดก็คือความแก่ ความตาย เขาเลยทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเอาชนะธรรมชาติให้ได้ ด้วยวิธีการที่เรียกว่าสุดโต่งมากๆครับ คือการโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมาหลาย ๆ ร่าง
เหมือนกับการสร้างอะไหล่สำรองไว้เลยใช่ไหมคะ คือมองร่างกายตัวเองเหมือนรถยนต์เลย พอชิ้นส่วนไหนเสียก็แค่ไปเอาชิ้นส่วนจากร่างโคลนมาเปลี่ยน ซึ่งความคิดแบบนี้มันสะท้อนสุดยอดความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีเลยนะ ว่าเงินกับวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความตายที่เป็นกฎพื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ
ซึ่งไอเดียการสร้างอะไหล่เนี่ยแหละครับ ที่นำมาสู่ตัวละครที่ สอง ที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องอย่างชีวัน เขาเป็นร่างโคลนของพรหมินทร์ที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเลยนะ ในบ้านหลังใหญ่ แต่ไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าตัวเองถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ความจริงมันเปิดเผยว่า เขากำลังจะถูกนำไปเชือด เพื่อเอาอวัยวะไปให้พรหมินทร์ ความรู้สึกของเขาตอนนั้นคือแบบ โลกทั้งใบพังทลายลงมาเลย
มันเป็นโศกนาฏกรรมของคนคนหนึ่งที่เพิ่งค้นพบว่าการมีอยู่ของตัวเองมันไร้ความหมายในสายตาของผู้สร้างอะค่ะ เขาไม่ได้ถูกมองเป็นมนุษย์ แต่เป็นแค่สต็อกชิ้นส่วนเท่านั้น และตรงนี้เองที่ตัวละครที่ สาม เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ นั่นคืออรชุนค่ะ
อรชุนนี้ซับซ้อนมากครับ เขาเป็นมนุษย์โคลนนิคนของพรหมินทร์เหมือนกัน แต่ฉลาดกว่า ได้รับการศึกษาสูง จนได้เป็นนักจิตบำบัด แต่อรชุนนี่แหละที่เป็นตัวแทนของฝั่งศาสนาพุทธโดยตรงเลย เขามองเห็นความโหดร้ายทั้งหมดที่พรหมินทร์ทำและมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในเรื่องจิตวิญญาณ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เต็มไปด้วยความแค้นพรหมินทร์ที่สร้างเขาขึ้นมาเพื่อเป็นแค่วัตถุสิ่งของเหมือนกัน
การวางตัวละคร สาม ตัวนี้มันเป็นการวางหมากที่ที่เฉียบคมมากเลยนะคะ พรหมินทร์คือตัวแทนของโลกทุนนิยมสุดขั้วที่เชื่อว่าทุกอย่างซื้อได้แม้กระทั่งชีวิต ส่วนชีวันคือเหยื่อผู้บริสุทธิ์ของความเชื่อนั้น และอรชุนคือผลผลิตที่ผิดพลาด คือโคลนที่ดันมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อต้านผู้สร้าง มันเลยกลายเป็นสมรภูมิทางความคิดระหว่างกายกับจิตที่สู้กันในเรื่องนี้เลยค่ะ
โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องไซไฟธรรมดาธรรมดา ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากคือ ทั้งพรหมินทร์และอรชุนต่างก็ต้องการความเป็นอมตะเหมือนกัน แต่คำว่าอมตะของทั้งสองคนนี่มัน หนังคนละม้วนเลย สำหรับพรหมินทร์มันคืออะไรที่ตรงไปตรงมามากใช่ไหมครับ
ตรงไปตรงมาที่สุดเลยค่ะ สำหรับพรหมินทร์ความเป็นอมตะคือการดำรงอยู่ของร่างกายและความคิดของเขา เขาอยากจะเป็นพรหมินทร์คนนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากจะตายและไปเกิดใหม่เป็นใครก็ไม่รู้ที่ไหน เขาอยากจะรักษาตัวตน ความทรงจำอีโก้ของเขาไว้ตลอดกาล มีประโยคเด็ดในหนังสือที่เขาพูดไว้ชัดเจนมากเลยว่า ผมไม่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เป็นใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องทำอย่างที่ทำอยู่นี้ เพื่อว่าผมจะได้เป็นอมตะมีชีวิตอยู่นิรันดร์ มันคือการยึดมั่นในตัวกูของกูอย่างถึงที่สุดเลยค่ะ
ฟังดูแล้วก็แอบเข้าใจได้นะ ในมุมของคนธรรมดาที่กลัวตาย แต่พอหันมามองฝั่งอรชุนนี้สิครับ ความเป็นอมตะของเขามันคนละเรื่องเลย ถ้ามองแบบพุทธศาสนาสุดๆเลยเนี่ย อมตะของเขาหน้าตาเป็นยังไงครับ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรม หรือนิพพานค่ะ ซึ่งความหมายมันกลับตาลปัตรกับของพรหมินทร์เลย คือแทนที่จะพยายามรักษาร่างกายและตัวตนไว้ตลอดกาลเนี่ย นิพพานคือการดับสิ้น ซึ่งกิเลส เป็นการหลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องกลับมามีร่างกายให้ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายอีกต่อไป มันคือการไม่ยึดติดกับร่างกาย ซึ่งมองว่าเป็นแค่ของชั่วคราว แต่ไปให้ความสำคัญกับการดับทุกข์ที่อยู่ในจิตใจแทน
แต่ การนิพพานมันคือการดับสิ้นไม่ใช่เหรอครับ ในขณะที่พรหมินทร์ต้องการดำรงอยู่ มันดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วทั้งคู่ก็เริ่มต้นมาจากความกลัวตายเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย จากบทวิเคราะห์ทางวิชาการชิ้นหนึ่ง ชี้ให้เห็นภาพที่น่าทึ่งมาก เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทั้งวิทยาศาสตร์ของพรหมินทร์และศาสนาของอรชุนเนี่ยมีจุดเริ่มต้นจากความเข้าใจเดียวกันเป๊ะๆ นั่นคือการยอมรับในกฎไตรลักษณ์ของพุทธศาสนา แต่สิ่งที่ต่างกันคือ วิธีการตอบสนองต่อกฎนั้นค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ กฎไตรลักษณ์ที่ว่าประกอบด้วยอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาใช่ไหมครับ แล้วมันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
ใช่ค่ะ มาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรก อนิจจตา หรือความไม่เที่ยง ทั้งสองฝ่ายยอมรับความจริงข้อนี้เหมือนกันเป๊ะเลย พรหมินทร์ในวัย ห้าสิบห้า ปีร่างกายเริ่มเสื่อม เขาป่วยเป็นโรคเกาต์ปวดทรมาน นี่คือหลักฐานของความไม่เที่ยงที่เขาเผชิญหน้าอยู่ทุกวัน ส่วนอรชุนเองก็เข้าใจเรื่องนี้ผ่านหลักธรรม เขาท่องพุทธพจน์ในรัฐปาลสูตรที่ว่า โลกอัญชราย่อนนำไป ไม่ยั่งยืน คือทั้งคู่เห็นความจริงเดียวกันว่าร่างกายมันไม่จีรังค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เห็น แต่เป็นเรื่องของวิธีการรับมือกับสิ่งที่เห็น ฝ่ายหนึ่งเห็นความเสื่อมแล้วบอกว่า ฉันจะสู้กับมัน ฉันจะเอาชนะมันให้ได้ ในขณะที่อีกฝ่ายบอกว่า นี่คือความจริง ฉันต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและอยู่กับมัน นี่คือจุดแตกหักแรกเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือจุดแตกหักที่นำไปสู่ข้อที่ สอง ทุกขตา หรือความเป็นทุกข์ ความทุกข์ของพรหมินทร์ชัดเจนมาก คือทุกข์กายจากความเจ็บป่วย ความเสื่อมของร่างกาย วิธีแก้ของเขาจึงเป็นการแก้ที่ต้นเหตุทางกายภาพ คืออวัยวะไหนพังก็แค่เปลี่ยนมันซะ เป็นวิธีคิดแบบวิศวกรเลย
ในขณะที่ความทุกข์ของอรชุนมันซับซ้อนกว่านั้นมาก เขาไม่ได้ทุกข์ที่ร่างกายตัวเอง แต่ทุกข์ใจที่เห็นชีวันถูกกระทำอย่างไร้มนุษยธรรม ทุกข์ที่เห็นมนุษย์ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของกันและกัน วิธีแก้ของเขาเลยไม่ใช่การไปผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ แต่เป็นการแก้ที่จิตใจ คือการสอนให้ปล่อยวาง ให้เข้าใจธรรมชาติของความทุกข์
ใช่ค่ะ มันคือการแก้ปัญหาจากภายนอกปะทะกับการแก้ปัญหาจากภายใน และมันก็นำมาสู่ข้อสุดท้ายที่ซับซ้อนและน่าทึ่งที่สุดของไตรลักษณ์ คืออนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนค่ะ
โอเค ข้อนี้แหละครับ ที่ผมเริ่มจะงงๆแล้ว คืออนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตน ในมุมของอรชุนเนี่ย พอจะเข้าใจได้ เขาพยายามอธิบายให้ชีวันฟังว่า ร่างกายเราก็เหมือนบ้านที่ยืมเขามาอยู่ชั่วคราว มันเกิดจากการรวมตัวของธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่ใช่ตัวเราหรือของเราจริง ๆ การจะพ้นทุกข์ได้ก็คือต้องเลิกยึดติดกับร่างกายนี้ แต่อย่างพรหมินทร์เนี่ยนะ ที่เป็นศูนย์รวมของความอีโก้ จะไปมีแนวคิดเรื่องอนัตตาได้ยังไงกันครับ
นี่คือความแยบยลของผู้เขียนเลยค่ะ พรหมินทร์ก็แสดงภาวะอนัตตาในแบบของเขาเหมือนกัน แต่เป็นอนัตตาแบบวิทยาศาสตร์สุดขั้ว ลองคิดดูสิคะ เขาก็ไม่ได้ยึดติดกับร่างกายเดิมของเขานะ เขาพร้อมจะทิ้งแขนขา อวัยวะภายในเดิมของเขาได้ทุกเมื่อ เพื่อไปอยู่ในร่างใหม่ที่ดีกว่า หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่า เขามองว่าร่างกายเดิมเป็นแค่ภาชนะที่กำลังจะหมดอายุขัย
โอ้โห พอมามองในมุมนี้แล้วมันมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะครับ คือกลายเป็นว่าทั้งสองคนยอมรับเรื่องอนัตตาเหมือนกัน แต่ใช้มันเพื่อเป้าหมายที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งยอมรับว่าร่างกายไม่ใช่ของเราเพื่อปล่อยวางตัวตน แต่อีกคนยอมรับว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา เพื่อที่จะยึดครองและรักษาตัวตนเอาไว้ในภาชนะใหม่ไปเรื่อยๆ นี่มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งแล้วก็ลึกซึ้งมากครับ
ใช่ค่ะ ทั้งคู่ไม่ยึดติดกับร่างกายเดิมเหมือนกัน แต่คนหนึ่งทำไปเพื่อปล่อยวางตามกฎธรรมชาติ ในขณะที่อีกคนทำไปเพื่อควบคุมและขัดขืนกฎธรรมชาติให้อยู่ใต้อำนาจของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้การวิเคราะห์ผ่านกรอบไตรลักษณ์มันทรงพลังมาก เพราะมันเผยให้เห็นว่านวนิยายเรื่องนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ปะทะศาสนาแบบทื่นๆ แต่มันขุดลึกลงไปถึงแก่นปรัชญาเลยค่ะ
พอคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วทำให้เห็นเลยว่าอมตะมีชั้นเชิงที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูในมุมของนักวิจารณ์กันบ้างครับ จากบทวิจารณ์ที่เราได้มามีการพูดถึงสไตล์การเขียนของคุณวิมลไทรนิ่มนวลที่โดดเด่นมากในเรื่องการเขียนแบบเสียดสีหรือแซทาย
ใช่ค่ะ การเสียดสีสังคมแล้วก็จิตใจด้านมืดของมนุษย์นี่เป็นเหมือนลายเซ็นของคุณวิมลเลย ในเรื่องอมตะนี่คือคมคายและรุนแรงมากนะคะ เขาเสียดสีแนวคิดบริโภคนิยมที่มองทุกอย่างเป็นสินค้า แม้กระทั่งชีวิตมนุษย์ด้วยกันเอง ผ่านตัวละครพรหมินทร์ได้อย่างเจ็บแสบทำให้เราเห็นความกลวงโบ และความน่าสมเพชที่ซ่อนอยู่หลังความร่ำรวยและอำนาจของเขา
แต่ในขณะเดียวกัน บทวิจารณ์ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่าผู้เขียนอาจจะถนัดในการตีแผ่ด้านมืด ผ่านพรหมินทร์ได้ทรงพลังมากกว่า การนำเสนอด้านสว่าง หรือหลักธรรมผ่านตัวละครอรชุน ที่บางช่วงบางตอนอาจจะทำให้คนอ่านรู้สึกเหมือนกำลังถูกเทศนา หรือยัดข้อมูลทางศาสนาให้มากไปหน่อย
ซึ่งเป็นข้อสังเกตที่น่าคิดนะคะ มันอาจจะสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งของมนุษย์ก็ได้ ว่าเรื่องราวของความโลภ ความโกรธ ความกลัว มันเข้าถึงอารมณ์เราได้ง่ายกว่าคำสอนทางปรัชญาที่ต้องใช้การตีความ ซึ่งประเด็นนี้มันเชื่อมโยงไปสู่ตอนจบของเรื่องได้อย่างน่าสนใจมาก เพราะนวนิยายเรื่องนี้ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปกับเรา แต่จบแบบปลายเปิดหรือ Open Ending ค่ะ
ใช่เลย ตอนจบนี่เป็นอะไรที่ค้างคาใจและชวนให้ถกเถียงกันมาก คือในฉากสุดท้ายเนี่ยมีการผ่าตัดครั้งสำคัญเกิดขึ้น คือการย้ายสมองทั้งก้อนของพรหมินทร์ไปใส่ในร่างกายของอรชุน คำถามที่หนังสือทิ้งไว้ตัวโตๆก็คือ คนที่ตื่นขึ้นมาบนเตียงผ่าตัด คือใครกันแน่ครับ
ถ้าเราเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์กายภาพแบบสุดโต่งที่บอกว่าความคิดความทรงจำจิตสำนึกทั้งหมดคือผลผลิตของสมอง คนที่ตื่นขึ้นมาก็ต้องเป็นพรหมินทร์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เขาแค่ย้ายบ้านจากร่างเก่าที่ทรุดโทรมมาอยู่ในร่างใหม่ที่หนุ่มและแข็งแรงกว่าเดิม เขาบรรลุเป้าหมายความเป็นอมตะในแบบของเขาได้สำเร็จ
แต่มันก็มีแต่ตัวใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราลองคิดในมุมของศาสนาหรือปรัชญา ที่เชื่อว่าจิตหรือวิญญาณเป็นสิ่งที่แยกขาดจากสมอง หรือเป็นสิ่งที่เหนือกว่าสสารทางกายภาพล่ะครับ คนที่ตื่นขึ้นมาก็อาจจะยังเป็นอรชุน ที่ยังคงเป็นเจ้าของร่างกายตัวเองอยู่ แต่มีสมองของคนอื่นอยู่ในหัว หรืออาจจะเป็นตัวตนใหม่ที่ผสมปนเปกันไปหมดจนแยกไม่ออก
ซึ่งนวนิยายไม่ได้เฉลยเลยค่ะ เขาปล่อยให้เราไปขบคิดกันต่อเองว่า ท้ายที่สุดแล้วอะไรคือสิ่งที่นิยามความความเป็นเรากันแน่ สมองที่เป็นก้อนเนื้อ หรือจิตวิญญาณที่เป็นนามธรรม มันเป็นการจบที่ทรงพลังมาก เพราะมันไม่ได้ตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะ แต่โยนคำถามที่ใหญ่กว่ากลับมาให้ผู้อ่านทุกคน
เป็นการสรุปที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ อมตะจึงไม่ใช่แค่นิยายไซไฟว่าด้วยเรื่องการโคลนนิ่ง แต่เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความหมายของชีวิต ตัวตน และความเป็นมนุษย์ ซึ่งคำถามเหล่านี้ยังคงสดใหม่ และท้าทายความคิดของเราอย่างรุนแรง แม้เมื่อเวลาจะผ่านมาสองทศวรรษแล้วก็ตาม
และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะฟังดูน่าขนลุกนิดหน่อยนะคะ นวนิยายเรื่องนี้เขียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเทคโนโลยีแบบในเรื่องยังดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ เรามีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มีการพูดถึงการตัดต่อยีน มีแนวคิดเรื่องการเชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์อย่าง Neuralink คำถามที่อมตะเคยโยนไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสืออีกต่อไปแล้วแต่มันกำลังจะกลายเป็นคำถามที่เราอาจจะต้องตอบในชีวิตจริงค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราสามารถอัปโหลดความคิดความทรงจำทั้งหมดของเราขึ้นไปบนคลาวด์หรือย้ายจิตสำนึกของเราไปอยู่ในร่างจากการสังเคราะห์ได้ ส่วนไหนกันแน่คือตัวเราที่แท้จริง ร่างกายที่เน่าเปื่อยได้ หรือข้อมูลดิจิทัลที่เป็นอมตะ ดูเหมือนว่าเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์แบบพรหมินทร์กับปรัชญาแบบอรชุนในโลกของเรา มันกำลังจะเบลอและเลือนลางลงทุกทีแล้วล่ะค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดตามได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ครับ และสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว หวังว่าการเจาะลึกนวนิยายเรื่องอมตะในวันนี้ จะช่วยจุดประกายความคิดและเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้กับทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ